สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ สอง มีนา หกสิบหก นะครับผม มีอะไรบ้างนะฮะเราไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับ Daily Login ใหม่ครับ Daily Login ใหม่เนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ พวกประดับอะไรยังอยู่นะครับ ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เจาะเกราะนะครับ ขัดไฟบวก สิบห้า นะครับ ขัด guardian บวก สิบห้า ขัดเซบวก สิบห้า นะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปจะเป็นพวก costume นะครับ รอบนี้เป็น costume วาคิลลี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะผมก็ไปซื้อถาวรใน cash shop ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราสนใจกันนะครับก็คือ login box เนาะ login box รอบนี้ครับผมมาที่ Perfect Core High Edge ครับผมบวก สิบห้า นะครับใส่มาในนี้ด้วย แล้วก็ Perfect Core High Edge ปกตินะครับใส่มาในนี้ด้วยเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมองว่าถ้าเกิดว่าออกมานะ มันผูกตัวละครแน่นอนนะครับ ผูก ไอ ดี แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าถ้าจะขายก็ต้องให้เขาส่งของไม่ละกดนะนะ ต่อไปครับผมกิจกรรมต่อไปเนาะเป็น Mission Festival Reward นะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมกิลนะครับ ก็คือคุณจะต้องมีกิลก่อนนะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะเข้าได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครหลักเท่านั้น ตัวละครหลักเนี่ยก็คือตัวละครที่มีหลอดเขียวอยู่ใต้เลือดของเรานะครับ นั้นถูกเรียกว่าตัวละครหลัก วิธีการตั้งตัวละครหลักครับผมก็คือคุณเข้าไปที่เมนูกิลนะครับ คุณเข้าไปที่ตัวตัวเมนูกิลแล้วกดคำว่าตั้งค่าตัวละครหลักครับ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นตัวละครหลักเลยครับ แล้วก็หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยตั้งค่าตัวละครหลักได้แค่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถตั้งค่าซ้ำได้นะครับ คือคุณจะต้องเอาตัวที่เป็นตัวละครหลักออกกิลก่อนนะครับ ถึงจะตั้งได้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากจะตั้งใหม่นะครับอ่ะอธิบายง่ายๆสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือมันจะให้เราเนี่ยไปทำ quest นะครับ มันจะให้เราเลือกรับ quest หนึ่ง quest นะครับ แล้วก็ทำไปนะครับอ่า mission เนี่ยสูงสุดน่าจะสี่สิบนะครับ เพิ่มได้แต่ก็น่าจะต้องจ่ายเพชรจ่ายอะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ mission มีตั้งแต่หลากหลายครับ มีตั้งแต่ยันตีบวกนะครับ ลงดันลงวอใช้เพชรนะครับ มีหลากหลายไปหมดนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ากันมาดูในเกมนะครับ เดี๋ยวแอดขอสลับหน้าจอไปแป๊บหนึ่งนะ
ตุนมากะพ้อยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจ add Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากะพ้อยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
อ่ะโอเค ตอนนี้อยู่หน้าจอในเกมครับ เดี๋ยวขอแปลงร่างตีบอสแป๊บนะ อ่ะ เราเข้ามาตรงกิลนะครับอ่ะสำหรับใครที่ตั้งตัวละครหลักเนี่ยเห็นไหมเมนูกิลนะครับกดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าตั้งค่าตัวละครหลักอยู่ก็กดตั้งค่าไปนะครับของแอดมันเป็นตัวละครหลักอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่มีขึ้นให้ดูนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นมันเป็นหัวหน้ากิลด้วยยังไงมันก็บังคับเป็นตัวละครหลักนะอ่ะแล้วทีนี้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับเนี่ย Mission Festival ครับ อ่ะแล้วทีเนี้ย พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคุณกดเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะตรงนี้นะครับถึงจะขึ้น quest พวกนี้ให้นะครับแล้วทีเนี้ยเห็นไหมว่ามีหมดเลยครับตั้งแต่ใช้เพชรเจ็ดร้อย นะฮะผ่านแมลงอวิกนะครับเห็นไหมสองครั้งเห็นไหม อ่ะแล้วก็เนี่ยผ่านแมลงธรรมดาครับเข้าลงวอครับใช้แต้ม เอ พี อะไรพวกเนี้ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยครับเราก็เลือกมา สักอันหนึ่งเลือกมาสักอันหนึ่งที่เราใช้ได้นะครับทีเนี้ย พอคุณทำ quest เสร็จนะครับ แต้มของเราเนี่ยมันก็จะไปสะสมในนี้ซึ่ง กิลครับผมจะถูกแบ่งระดับเห็นไหมจะถูกแบ่งระดับจะถูกจัดอันดับกันไปตอนนี้ของแอดอยู่ที่แปดนะครับเดี๋ยวมันก็ตกลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกิลไหนที่ มีคนที่แบบว่าเขาสามารถแบบอัดได้เยอะๆนะครับมันจะต้องขึ้นแท่นอยู่ละ อ่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับกิลไหนที่แบบว่ามีอ่า ความสามารถในการแบบอัดได้น้อยนะครับมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับอันนี้สำหรับกิลนะครับแล้วทีเนี้ย ของที่ได้ นะครับเรามาดูของที่ได้ อ่ะของที่ได้นะครับสำหรับ ที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยมันจะได้ชามผสมไว้แล้วก็ที่สองเนี่ยคุณจะได้ชามบุกเจ็ดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันไม่รู้ว่าสุ่มหรือให้เลือกแต่น่าจะเลือกนะอ่าน่าจะเลือกเนี่ย อ่าถ้าแอดแปลไม่ผิดมันคือเลือกหนึ่งอันในนี้ นะครับเลือกหนึ่งอันในนี้นะ อ่าอันดับที่สามเนี่ยก็จะได้ชามบวกหกครับเลือกหนึ่งอันในนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันดับที่สี่จนถึงสิบครับผมจะได้อ่า diamond ครับนะครับก็คือพวกชามนั่นแหละนะครับเอามาเปิดมันก็เป็นชามอยู่ดี นะครับประมาณนี้ อ่าแล้วก็ที่เหลือครับก็จะเป็นพวก ประดับเทพ นะครับประดับเทพหนึ่งเดือนกับประดับเทพเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วันนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับภารกิจใหม่ครับ อ่ะต่อไปนะผม Cash Shop Update ครับ Cash Shop Update ก็จะมีพวก costume ครับ Crimson Rose นะครับมาทั้งชุดแล้วก็หัวนะครับใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็ อ่ารอบนี้ประดับเทพครับของยุยนะครับก็มาพร้อมกับขวดขาวครับผมขวดขาวให้มาห้าชิ้น นะครับหกสิบฟอสเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้คือที่เขาให้มานะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาไม่บอกครับมีนะฮะ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกมาในการอัปเดตครั้งนี้ก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม rune ครับผม rune ใหญ่นะครับสุ่มครั้งเนี่ยแปดสิบฟอสครับสิบครั้งเจ็ดร้อยยี่สิบ Force Gem นะครับ อ่า มันยังไม่บอกว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่แอดว่ามันน่าจะสุ่มหมดทุก rune ที่มีนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเจาะมาด้วยนะครับ มีเจาะ rune ใหญ่มาด้วย แล้วก็อ่ะ rune เล็กครับมาเหมือนกันครับ แล้วก็แอดมองว่าสุ่มหมดนะครับ rune ดี rune ไม่ดีมาหมดแน่นอนนะครับ ในกล่องนี้ นะครับ แล้วก็ เจาะ rune เล็กต้องมาด้วยครับผมอ่าแค่มันไม่โชว์แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ใครจะสุ่มก็สุ่มนะฮะอันเนี้ย ห้าสิบฟอสนะครับ สุ่มสิบครั้งสี่ร้อยสิบฟอสนะครับ แล้วก็มองว่า rune นะครับมีโอกาสราคาลงสูงมากนะครับ ใครที่ยังทำ rune ไม่เสร็จ นะครับ ช่วง rune ราคาลงก็รีบมาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ คนที่ ยังอัดสมุดหน้า rune ไม่เสร็จนะครับ รีบทำหน่อยก็ดีนะครับ อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีเลยครับอ่าสำหรับหน้า rune ครับ หน้า rune อยู่ตรงนี้นะ อ่าหน้า rune อยู่ตรงนี้ครับ special นะครับ แล้วก็เลื่อนมาครับอ่า soul ability ฮะ อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมได้ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทำไว้ก็ดีนะครับ ของแอดเนี่ยเดี๋ยวอัดไปสักพักก็ครบแล้วนะ แล้วช่วงนี้คือ rune ราคาลงอีกก็สบายฮะ สบายฮะน่าจะครบละ ของชดเชยสำหรับ ฝั่ง Facebook ที่เข้าไม่ได้ครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในคลังกิจกรรมอย่าลืมมารับนะทุกคน อ่ามันมีพรีเมียมเงินครับสามสิบวันมาหนึ่งอันแอดกดใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกบาศก์ยี่สิบเพชรสามสิบวันนะครับ ใครลูกบาศก์ยังไม่หมดอย่าเพิ่งกดรับนะ มันอยู่ได้สิบสามวันนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะเวลานะ แล้วก็ยาเจียมเลเวลสาม ห้าสิบขวดนะครับ ส่วนพวกนี้คือถั่วปกติเวลาปิดเซิร์ฟฝั่ง Gmail เองก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันมีคนบอกว่าใช้แล้วไอเทมล้มเหลวครับ อ่าใช่ กดใช้แล้วมันขึ้นไอเทมล้มเหลวจริงครับ แต่ว่าคุณมาดูตรงนี้ครับ คุณมาดูตรงนี้เห็นไหมบริการพรีเมียมเพิ่มเติมครับ มันขึ้นใช้งานได้แสดงว่าพรีเมียมเงินคุณทำงานแล้วครับอ่าถ้ายังไม่ชัวร์ครับอ่ามาดูตรงนี้ครับ ระยะเวลาครับ อ่าตรงนี้คือ premium service ตรงเนี้ย premium service platinum เนี่ยอันนี้คือพรีเมียมทองถูกไหมอ่ะ เราย่อมันก่อนนะครับปุ๊บเห็นไหม premium service silver wing ครับทำงานแล้วนะครับเห็นไหม อ่ะทำงานแล้ว ถ้ายังไม่เชื่ออีก นะครับ ถ้ายังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวแอดเข้าดันให้ดูสักหนึ่งดันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดทหารรับจ้างครับ ถ้าเกิดว่าพรีเมียมเงินทำงานจริงๆเนี่ยทหารรับจ้างจะเปิดได้สามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลงดันสักหนึ่งดันนะฮะอ่า เราจะลงน้ำแข็งเอาเวกแล้วกันนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ลงน้ำแข็งเวกไปก่อนนะ อ่ะเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ครับผมไอ้จะเปิดหยวนก่อน นะครับนี่หยวนแล้วนะ หยวนหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเป็นอีลีน่าครับ แล้วก็จะเปิดเป็นเอลิโอเนลต่อนะครับ อ่ะเปิด อีลีน่าครับอีลีน่าออกมาแล้วนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดูในปาร์ตี้นะครับเห็นไหมมีหยวนมีอีลีน่านะครับ แล้วก็ต่อไปครับ เอลิโอเนลนะครับ อ่ะ ออกนะครับครบนะครับสามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการบ่งบอกเลยว่าพรีเมียมเงินน่ะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณไม่ต้องห่วงนะครับมันอาจจะแค่แบบแสดงคำสั่งผิดพลาดเท่านั้นเองนะครับแต่มันใช้ได้เหมือนเดิม นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้โอเคผมก็แพทอัปเดตของวันที่สองมีนาหกสิบหกครับมีเท่านี้เลยนะครับถ้าใครเจออะไรอีกก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันครับไปประมุดไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าเยอะ มากๆเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปแยกให้เลย นะครับก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยครับเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับอย่าลืมไป add Line Official ของเกม CabalMobile นะครับมีแจกของทุกเดือนนะฮะ ใครจะเติมเกมครับไปเติมเกมได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน